ไปรวดเร็วราวกับติดปีกบินคณะนักปฏิบัติธรรมจากกองทัพบกซึ่งมาปฏิบัติธรรมณวัดป่ามะม่วงได้หกคืนหกวันแล้วแต่ว่าทุกคนกลับรู้สึกเหมือนว่าเพิ่งมาเมื่อวันวานทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะความดื่มด่ำในรถพระธรรมทำให้เพลิดเพลินเจริญใจจนแทบเป็นรู้สึกว่าเวลาผ่านไปผ่านไป ข้าคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายที่พวกเขาจะได้กอบโกยบุญกุศลใส่กระมอกลับไปบ้านกลับไปแล้วหากไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติต่อก็ยังถือได้ว่ามีทุนติดตัวไปในภพหน้าบัดนี้พวกเขาเข้าใจซึ่งแล้วว่าบุญกุศลเท่านั้นที่จะติดตามตัวไปในสัมปรายพภพได้ส่วนทรัพย์สินเงินทองแม้จะมีสักร้อยล้านพันล้าน หากก็นำติดตัวไปไม่ได้แม้แต่เฟืองเดียวเวลาสองทุ่มเป็นเวลาที่ท่านพระครูจะต้องแสดงธรรมเหมือนเช่นทุกคืนแต่เนื่องจากเป็นคืนสุดท้ายท่านจึงใช้เวลาแสดงธรรมเพียง30นาทีด้วยรู้ว่าพวกเขามีปัญหามากมายที่จะถามท่านและการก็เป็นไปตามที่ท่านรู้เพราะทันทีที่ท่านแสดงธรรมจบลงนายทหารผู้หนึ่งก็ถามขึ้นว่าหลวงพ่อครับ พวกด็อกเตอร์นี่ตกนรกได้หรือเปล่าครับโยมว่าได้หรือเปล่าล่ะท่านย้อนถามผมว่าได้ครับถ้าเขาเหล่านั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิตอนแรกผมก็นึกสงสัยแต่พอปฏิบัติไปได้สามวันก็หายสงสัยและมั่นใจว่าด็อกเตอร์พวกนี้จะต้องตกนรกแน่นอนด็อกเตอร์พวกไหนแล้วทำไมโยมถึงคิดว่าพวกเขาต้องตกนรกท่านพระครูถามอีก นายทหารวัย40ส่สเศษจ,จึงเล่าว่าคืออย่างนี้ครับหลวงพ่อวันหนึ่งผมได้รับเชิญให้ไปฟังการอภิปรายทางวิชาการซึ่งมหาวิทยาลัยจัดขึ้นที่โรงแรมเขาเอ่ยชื่อมหาวิทยาลัยและโรงแรมท่านพระครูรู้จักมหาวิทยาลัยเพราะเคยรับนิมนต์ไปบรรยายธรรมที่นั่นหลายครั้งแต่โรงแรมท่านไม่รู้จักแล้วเกี่ยวกับด็อกเตอร์อย่างไร คือพวกเขาเป็นวิทยากรครับมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงผมว่าตกนรกทั้งนั้นที่ว่าตกนรกเพราะพวกเขาตำหนิพระพุทธเจ้าครับคนผู้ชายพูดว่าพระพุทธเจ้าตอนที่เป็นพระเวสสันดรทำไม่ถูกมาครั้งหนึ่งแล้วพอมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็ยังมาทำผิดอีกเขาว่าพระองค์ทำผิดตรงที่ทิ้งลูกทิ้งเมียหนีไปบวชตัวเขาเป็นคนรักลูกรักเมียมาก จึงรับไม่ได้กับการกระทําของพระองค์ที่เห็นแก่ตัวพอเขาพูดอย่างนี้คนก็พากันปรบมือชื่นชมว่าเขาพูดถูกแล้วก็พากันวิจารณ์การกระทําของพระพุทธเจ้าตอนนั้นผมรู้สึกโกรธแต่ก็ไม่รู้จะหาเหตุผลอะไรมาแยง้งแต่พอมาปฏิบัติธรรมที่นี่ผมก็หาเหตุผลได้แล้วก็มั่นใจว่าคนพวกนั้นต้องตกนรกอย่างแน่นอน เพราะนอกจากเขาจะตำหนิพระพุทธเจ้าแล้วว่าทิ้งลูกทิ้งเมียเขายังว่าพระองค์สอนผิดอีกด้วยผิดอย่างไรท่านพระครูอยากจะเห็นด้วยกับนายทหารผู้นี้ว่าด็อกเตอร์ผู้นั้นต้องตกนรกเพราะความเห็นผิดเขาบอกว่าการที่พระองค์สอนเรื่องสันโดษเป็นเหตุให้สังคมไทยไม่พัฒนาเพราะคนมัวแต่ง,งอมืองอเท้าจึงไม่เจริญเหมือนอเมริกาเขาจบมาจากอเมริกา อะไรอะไรก็ต้องตามอย่างอเมริกาจนผมนึกหมันไส้ในอนาคตประเทศที่จะต้องรับกรรมมากที่สุดก็คืออเมริกาเพราะเที่ยวก่อกรรมทำเวรไว้กับประเทศอื่นๆทั่วโลกตอนนี้กรรมยังไม่ให้ผลคนก็พากันชื่นชมนิยมยกย่องอีก20ปีข้างหน้าอเมริกาจะได้รับกรรมท่านพูดเพราะเห็นแล้วหลวงพ่อเชื่อตามที่นายด็อกเตอร์พูดไหมครับ ว่าคำสอนเรื่องสันโดษของพระพุทธเจ้าทำให้สังคมไทยไม่พัฒนานั่นเป็นเพราะเขาเข้าใจคำว่าสันโดษไม่ถูกต้องกล่าวโดยสรุปก็คือพระพุทธเจ้าทรงสอนให้คนสันโดษในทางวัตถุแต่ไม่ให้สันโดษในทางกุศลธรรมสันโดษแปลให้เข้าใจง่ายว่าพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้เช่นโยมเงินเดือนหมื่นห้ายมก็ต้องพอใจ แล้วก็ใช้สอยไปตามที่ได้แต่ถ้ายอมเงินเดือนเดือนละหมื่นห้าแล้วใช้เดือนละห้าหมืน่นยมก็ต้องคอรับชั่นเพื่อจะหาเงินมาให้พอกับรายจ่ายเมื่อคอรับชั่นยมก็บาปเพราะอย่างนี้พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้คนสันโดษในวัตถุเพื่อป้องกันไม่ให้ทำบาปเช่นการคอรับชั่นหรือการช่อลาดบางหลวงซึ่งมักเกิดกับพวกข้าราชการที่ขาดธรรมะข้อสันโดษ ถ้าถือสันโดษในวัตถกุการคอรรัปชันหรือการช่อราชบางหลวงก็จะไม่มีในวงราชการแล้วสันโดษในกุศลธรรมเป็นอย่างไรคะคราวนี้คนถามเป็นนายทหารหญิงสมภารวัดป่ามงมมงจึงอธิบายว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนไม่ให้สันโดษในกุศลธรรมคือไม่ให้พอใจกับความดีที่ทำแล้วต้องทำความดีเพิ่มขึ้นไปอีก ถ้าพระองค์ทรงถือสันโดษในกุศลธรรมพระพุทธศาสนาก็จะไม่อุบัติขึ้นในโลกตัวอย่างเช่นในวันที่พระองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณทรงอธิษฐานว่าแม้เลือดและเนื้อในร่างกายของเราจะเหือดแห้งหายไปเหลือแต่เอ็นหนังกระดูกก็ตามหากยังไม่บรรลุความหลุดพ้นเราจะไม่ลุกจากที่นั่งภายใต้ต้นอสัตถพฤกษ์นี้ นี่คือความไม่สันโดษในกุศลธรรมที่ทําให้พระพุทธศาสนาอุบัติขึ้นในโลกด็อกเตอร์คนนั้นแกไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของสันโดษถึงได้พูดอย่างนั้นแล้วที่บอกว่าพระพุทธเจ้าทิ้งลูกทิ้งเมียนั้นก็เป็นการมองโดยเอาตัวเองมาเทียบกับพระพุทธองค์ซึ่งเทียบไม่ได้พระพุทธองค์ทรงเป็นพระโพธสิสัตว์บำเพ็ญบรารมีมานานถึงสี่อสงไขยแสนกัปกว่าจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า การที่พระองค์ตัดอะไรในพระมเหสีและพระโอรสได้นับเป็นความเสียสละอันยิ่งใหญ่ทรงสละความสุขส่วนพระองค์เพื่อความสุขของมนุษยชาติแบบนี้จะว่าเป็นการกระทําที่ผิดหรือเห็นแก่ตัวได้อย่างไรยมเห็นด้วยไหมเห็นด้วยครับผมก็เพิ่งคิดหาคําตอบได้ตอนที่ปฏิบัติสมวันผ่านไปก่อนหน้านั้นยังหาคําตอบไม่ได้นึกโกรธในด็อกเตอร์คนนั้น แต่ตอนนี้หายโกรธแล้วครับพอรู้ว่าเขาจะต้องตกนรกก็เลยสงสารแบบนี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิใช่ไหมครับถูกแล้วและคนที่มีมิจฉาทิฏฐิพระพุทธองค์ตรัสว่าเขาย่อมมีนรกเป็นที่ไปเพราะเมื่อเขาเห็นผิดเขาก็จะทำชั่วเมื่อทำชั่วก็ต้องตกนรกท่านพระครูอธิบายตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนท่านเองก็มักพบเห็นอยู่บ่อย ที่คนมีปัญญาทางโลกแต่กลับมืดบอดในทางธรรมพอมีปริญญาในทางโลกกลับคิดว่าตัวเองเก่งกว่าดีกว่าพระพุทธเจ้าคนเช่นนี้มีอยู่มากในสังคมโลกไม่ใช่จะมีแต่ในสังคมไทยเท่านั้นแล้วทัเตอร์ผู้หญิงเขาตำหนิพระพุทธเจ้าว่าอย่างไรคะนายทหารหญิงถามนายทหารชายเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าลำเอียงครับ ในายทหารชายตอบท่านพระครูจึงแย้งขึ้นว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งปวงแล้วจะลำเอียงได้อย่างไรการพูดจ้วงจากพระพุทธเจ้าแบบนี้บาปมากเลยนะทำไมถึงหาบาปใส่ตัวเองอย่างนั้นล่ะสมภารวัดป่ามะม่วงพูดเสียงตำหนินั่นสิครับเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าลำเอียงเข้าข้างผู้ชายด้วยกัน เขามีหลักฐานอะไรถึงได้พูดเช่นนั้นแล้วก็ไปพูดในที่ประชุมอย่างนั้นถ้าคนฟังขาดปัญญาก็ต้องเชื่อตามเขาพวกผู้หญิงพากันปรบมือให้เขาใหญ่เลยครับเพราะเขาพยายามจะตั้งตนเป็นผู้นำในการเรียกร้องสิทธิสตรีเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าลำเอียงตรงที่บัญญัติสิกขาบทให้ภิกษุ227ข้อแต่พอถึงภิกษุณีกลับบัญญัติตั้ง311ข้อ พวกคนฟังที่เป็นผู้หญิงเลยชื่นชมเขากันใหญ่ผมอดรนทนไม่ได้เลยเดินไปที่ไมโครโฟนแล้วตำหนิเขาต่อที่ประชุมว่าผมเสียดายความรู้ของเขามากอุตสาห์เรียนมาจนได้เป็นด็อกเตอร์แต่สิ่งที่พูดออกมาล้วนแต่เป็นมิจฉาวาจาผมว่าอย่างนี้ครับโอ้โหว่าเจ็บจริงๆแล้วเขาไม่ด่าไฟแลบเลยหรือเขาก็คงด่าในใจแหละครับ แต่ผมไม่สนใจผมถือว่าผมทำหน้าที่ปกป้องพระศาสนาถ้ามวัวเห็นแก่หน้าคนคนเดียวแล้วทำให้คนเข้าใจพระศาสนาผิดผิดก็จะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวผมด้วยเลยต้องจัดการอัตมาเห็นด้วยกับการกระทําของโยมถ้าเป็นอัตมาก็คงต้องทําอย่างนั้นเหมือนกันเดี๋ยวนี้คนบาปมีมากเหลือเกินยิ่งรู้มากก็ยิ่งทําบาปมากน่าสังเวชใจนะโยมนะ คนพวกนี้เขาไม่เคยอบรมกายไม่เคยอบรมจิตไม่เคยสนใจที่จะปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานเพราะคิดว่าเขาเก่งแล้วเลิศแล้วในอนาคตคนประเภทนี้จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นหลวงพ่อคะดิฉันก็เห็นด้วยค่ะว่าคนที่จบด็อกเตอร์ส่วนมากมักมีอะไรเพียเพ้ยนๆดิฉันก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับด็อกเตอร์เช่นกันคะ่ะดิฉันไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมเขาถึงโง่เขาเบาปัญญาถึงปานนั้นดิฉันเรียนน้อยกว่าเขาแต่ก็ยังไม่งมงายเหมือนอย่างเขาพันเอกพิเศษหญิงสุชาดาถือโอกาสพูดบ้างเพราะเธอก็มีประสบการณ์เรื่องด็อกเตอร์งมงายยังไงล่ะผู้การสมภารวัดป่ามะม่วงถามคืออย่างนี้ค่ะลูกชายดิฉันเรียนอยู่ที่มหาวิทยายลัย เธอเอ่ยนามมหาวิทยาลัยของรัฐที่เพิ่งเปิดสอนมาไม่นานทีนี้อาจารย์ของเขาก็เป็นด็อกเตอร์ค่ะแรกๆพวกนักศึกษาก็รู้สึกศรัทธามากเพราะเขาเป็นผู้หญิงแต่จบวิศวะซึ่งคนเรียนทางนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายเขามีอะไรๆที่ขัดกันในตัวคือกแกร่งเหมือนผู้ชายแต่เป็นคนใจบุญใจกุศลเหมือนผู้หญิงและที่สำคัญคือเขาจะนุ่งชุดขาวตลอด พวกนักศึกษาก็นึกว่าเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมแต่ตอนหลังเขาไปหลงพระศรีอานที่วังน้อยพระศรีอานมาทำอะไรที่วังน้อยท่านยังบำเพ็ญบาร,รมีอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิตอยู่ยังไม่ถึงเวลาที่จะมาตรัสรู้ในโลกมนุษย์พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันทรงพยากรณ์ว่าพระศรีอานจะมาตรัสรู้ต่อเมื่อหมดยุคข,ของพระองค์แล้วพระศรีอานหรือที่ในคำพีพ,พระไตรปิฎกกล่าวถึงคือพระเมตเตยยะ บางทีเราก็เรียกพระองค์ว่าพระศรีอริยเมตไตรทรงเป็นพระโพธิสัตว์ประเภทวิริยาทิกะต้องบำเพ็ญบาร,รมีนานถึง16อสงไขยแสนกับนานกว่าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันถึง12อสงไขยแล้วทำไมอยู่ๆจะไปปรากฏที่วังน้อยอัตมาเชื่อไม่ได้เพราะขัดกับพระไตรปิฎกดิฉันก็ไม่เชื่อค่ะแต่ไม่ทราบว่าด็อกเตอร์คนนั้นทำไมกระถึงเชื่อและหลงไหลเอามากๆ ตัวเองเชื่อคนเดียวไม่พอ,อยังบังคับให้ลูกสิทธ์เชื่อพาลูกสิทธ์ไปกราบไหว้ไปทำบุญครั้งละมากๆใครไม่ไปก็ถูกหักคะแนนพวกนักศึกษาก็อึดอัดใจมากเพราะไม่เห็นเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรียนที่ว่าทำบุญครั้งละมากๆก็คือต้องทำบุญอย่างต่ำคนละห้าร้อยเงินไม่น้อยเลยนะคะหลวงพ่อที่สำคัญคือลูกชายบอกว่าเพราะศีอานคนนี้เป็นผู้หญิง ดิฉันว่าจะเพี้ยนกันไปใหญ่แล้วหลวงพ่อกรุณาให้ความกระจ่างแก่ดิฉันด้วยเถิดค่ะเป็นผู้หญิงหรือสวยไหมนายทหารหนุ่มคนหนึ่งถามขึ้น <an> พี่ก็ถามลูกชายแบบนี้เหมือนกัน <an> เธอพูดกับนายทหารผู้อ่อนวัยกว่าแล้วลูกพี่ตอบว่าอย่างไรครับ <an> เขาตอบว่า <an> เหมือนผู้หญิงพัทยาครับคุณแม่พี่ก็ถามว่าเป็นยังไงผู้หญิงพัทยา เขาก็ไม่ตอบได้แต่หัวเราะคำตอบของเธอทำให้ในายทหารผู้ชายพากันหัวเราะคิกๆในายทหารหญิงจึงถามด้วยความกังขาว่าหัวเราะอะไรกันมีอะไรน่าขันนักหรือนายทหารหญิงรู้สึกกังขาหนักขึ้นพวกผมหัวเราะด้วยเหตุผลเดียวกับลูกชายพี่นั่นแหละครับนายทหารผู้อ่อนวัยกว่าตอบเหตุผลอะไรคราวนี้ถามเสียงห้วน พี่ลองถามหลวงพ่อดูสิครับผมคลานจะอธิบายผู้การหญิงพาซื้อจึงถามท่านพระครูว่าหลวงพ่อคะพวกผู้ชายก็หัวเราะเหตุผลอะไรคะอตมาก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันไหนโยมบอกมาสิว่าหัวเราะอ,อะไรกันท่านถามนายทหารผู้ชายหัวเราะที่ผู้การเขาไม่รู้จักผู้หญิงพัทยานะครับนายทหารหนุ่มตอบ แล้วเป็นยังไงล่ะอาตมาเองก็ไม่รู้จักช่วยบอกหน่อยได้ไหมสมภารวัดป่ามะม่วงใครรู้หลวงพ่ออยู่แต่ในวัดเลยไม่รู้จักแต่ก็ดีแล้วล่ะครับหลวงพ่ออยารู้จักเลยเขาสรุปดือด้อท่านพระครูจำเป็นต้องใช้เห็นหนอเข้าช่วยด้วยอยากรู้ที่มาที่ไปเห็นหนอรายงานว่า ความหมายของผู้หญิงพัทยาที่พวกผู้ชายเขาเรียกกันนั้นก็คือหญิงขายบริการท่านมีเห็นด้วยกับการใช้คำคำนี้เพราะผู้หญิงพัทยาที่ดีๆก็มีการเรียกเช่นนั้นจะทําให้ผู้หญิงที่ไม่ได้มีอาชีพขายบริการพลอยกระทบกระเทือนไปด้วยท่านจึงห้ามว่าอัตมาขอร้องนะอย่าไปเรียกรวมๆอย่างนั้นเลยเพราะผู้หญิงพัทยาที่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็มี อย่าไปหมาเอาว่าเขาจะต้องเหมือนกันหมดถ้าเขามาได้ยินเข้ามันจะไม่ดีหลวงพ่อทราบหรือครับว่าผู้หญิงพัทยาหมายถึงอะไรก็พอจะทราบเป็นอันว่าอาตมาขอร้องนะอย่าใช้คำพูดที่ทำให้เกิดความแตกแยกหรือทำให้คนฟังเกิดความรู้สึกในทางที่ไม่ดีจะเป็นบาปเป็นกรรมกับตัวเราเองท่านขอร้องแกมบังคับนายทหารผู้ชายหน้าสลดลงนิดนึง แล้วพากันร,รับปากด้วยเสียงอ่อยๆว่ากราบหลวงพอ่อท่านพระครูจึงพูดกับนายทหารหญิงว่าผู้ก,การกลับไปบอกลูกชายด้วยนะว่าหลวงพ่อวัดป่ามะม่วงขอร้องห้ามไปเรียกใครเขาว่าผู้หญิงพัทยาให้เลิกใช้คำนี้ไปเลยค่ะแล้วี่ฉันจะบอกเขาค่ะแต่หลวงพอ่อคะดิฉันยังเล่าเรื่องพระศีอานไม่จบค่ะ ขออนุญาตเล่าต่อนะคะตกลงเล่าได้เลยท่านอนุญาตพันเอกพิเศษหญิงสุชาดาจึงเล่าต่ออีกว่าด็อกเตอร์ที่เป็นอาจารย์ของลูกชายดิฉันเขายังบอกกับพวกลูกศิษย์อีกว่าผู้หญิงพัทยาตึกขอโทษค่ะผู้หญิงคนนั้นนอกจากจะเป็นพระศรีอานแล้วยังเป็นพุทธมารดาอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยท่านพระครูกำลังจะฉันน้ำชา ที่ทำจากลูกใต้ใบกับต้นมายราบก็มีอันต้องสำลักเพราะกำหนดไม่ทันอะไรนะใครเป็นพุทธมารดาท่านถามพลางรดถ้วยน้ําชาลงเห็นไหมอัตมาตื่นเต้นตกใจเซจจนสำลักน้ำเลยท่านพูดยิ้มยิ้มนทหารผู้ชายคนที่นั่งหน้าสุดจึงหยิบกระดาษเช็ดหน้าส่งให้ท่านเช็ดปาก ผู้หญิงคนที่ด็อกเตอร์เขาบอกว่าเป็นพระศรีอาน,นั่นแลหละค่ะหลวงพ่อเขาบอกว่าเธอเป็นพุทธมารดาอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยค่ะผู้การสุจาดายา้ำจะเพี้ยนกันไปใหญ่แล้วนี่แสดงว่าด็อกเตอร์คนนั้นไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเลยสงสัยว่าจะไม่เคยเรียนพุทธประวัติอัตมาฟังแล้วอยากจะเป็นลมนี่ชาวพุทธเขาเลอะเลือนเลื่อนเปืื่นกันถึงขนาดนี้แล้วหรือ แล้วใครจะมาปกป้องพระศาสนาได้ละ่ะในเมื่อพุทธศาสนิกชนพากันเชื่อถือในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสสอนอาตมาฟังแล้วรู้สึกเป็นห่วงพระพุทธศาสนาเหลือเกินถ้าเราไม่ศึกษาพระศาสนาให้เข้าใจอย่างท่องแท้ในอนาคตข้างหน้าพระพุทธศาสนาก็จะหมดไปจากประเทศไทยอาตมาขอทำนายว่าอีกไม่เกิน200ปีพระพุทธศาสนาจะหมดไปจากประเทศไทย และจะไปเจริญรุ่งเรืองอยู่ในประเทศตะวันตกอย่างที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านทำนายไว้ว่าในอนาคตการพระอาทิตย์จะไปขึ้นทางทิศตะวันตกคำพูดของท่านทำให้คนฟังรู้สึกจิตใจหดหู่ด้วยนึกเสียดายของดีที่บรรพบุรุษได้ทำรงรักษาไว้ให้อนุชนแต่จะมาสูญสิ้นไปเพราะความง่เขลาเบาปัญญาของชาวพุทธนี่เองเมื่อต่างคนต่างคิด ในหอประชุมนั้นจึงถูกความเงียบเขา้ารอบงำท่านพระครูปล่อยให้พวกเขาคิดอยู่จนเป็นที่พอใจแล้วจึงพูดขึ้นว่าน่าเสียดายนะคนไทยเกิดมากับพระพุทธศาสนาเรียกว่าเกิดมาพบของดีแต่กลับไม่รู้ค่าในอนาคตชาวพุทธจะไม่รู้ด้วยซ้ําว่าพระพุทธเจ้าเป็นใครบางคนก็ไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงอย่าว่าแต่คารืดหัดเลย แม้พระสงฆ์องค์เจ้าก็จะเกิดความเครือบแคลงสงสัยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะท่านไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติเรียกว่าปริยัติก็ไม่รู้ปฏิบัติก็ไม่มีจึงไม่เกิดปฏิเวทพอตัวเองไม่รู้หรือรู้แบบงูงูปลาปลาก็จะไปสอนญาติโยมผิดผิดเช่นสอนบาบาป,ปุลไม่มีนรกสวรรค์นิพพานไม่มีการเวียนไว่ายตายเกิดหรือสังสารวัฏไม่มี คนก็จะพากันเห็นผิดเมื่อเห็นผิดก็จะพากันตกนรกเพราะพระพุทธองค์ตรัสสอนว่าผู้มีความเห็นผิดจากไม่ทำชั่วนั้นไม่มีหมายความว่าเมื่อเขาเห็นผิดคือเห็นว่าความชั่วไม่มีเขาจึงทำความชั่วเมื่อทำความชั่วก็เลยต้องตกนรกในอนาคตพระสงฆ์องค์จเจ้าท่านไม่หวังนิพพานกันแล้วแต่จะหวังลาบสการะแทน ท่านจะแข่งขันการสะสมเงินทองแล้วก็มาคุยอวดกันว่าฉันมีกี่ล้านมีรถเบนซ์กี่คันแข่งกันสะสมรถเบนส์สมพานวัดป่าม่วงพูดยังไม่ทันจบพลตรีสิครินก็พูดสวนขึ้นมาว่าแล้วท่านก็ขับรถเบนซ์แข่งกันไปลงนรก